21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34
ไม่อยากให้พก
มัน
35
เงินสดเยอะ
รอบนี้ผู้
36 36,000
กรุงเทพ
ติดตาม
กรุงเทพมันอันตราย ไม่อยากให้พกเงินสดเยอะ
ไม่จะโอนไปใช้หนี้เขา30,000
ชี
เหลือ6,000 ในนี้
บ้าง
ไม่พอหรอก
บา
พอ
บาลาบูอม
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่กับแฟน
อาดี
30,000
ไหนดี
โอนไปให้20,000ก่อนเหลือ10,000ค่อยให้
กล้วย
ไปเรื่อยๆ
ไม่นะเพราะว่ามันมี
เก็บไว้กับตัวเองก่อน
อี
ที่จะเหลือประมาณ10,000
10,000ไม่พอหรอก
พออย่าไปใช้เยอะ
ตุนเก็บไว้ก่อน กลับมาอีกเด้ไปเขียนงานโน่นนี่นั่น
อยู่นู่นก็มีข้าวกินเพื่อนชวนไปไหนก็
ต่อยเลยต่อยผีรู้จักเปล่า
ไม่มีตังค์ มึงเลี้ยง
คืนนี้กินขี้เหนียวไม่ใช่
อี เฮ้ย
โอนไปให้แกก่อน 20,000บอกอีก10,000 จะ
เกือบตาย สนามโง่ๆไอ้เหี้ย บักเสียกูไปแตกกูจะ
หมื่นนึงอาทิตย์หน้า
ตกแบ็ครูมเนี่ย
มาขยักขย่อนแม่มา
พี่จะเหลือประมาณ10,000อะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าในบัญชีพี่มีอีก4,000ก็เป็น40,000
ไม่พอใช้หรอก
40,000ก็เหลือ10,000ให้พี่โดมไปสัก1,500ตั๋วกลับ2,000ก็เหลือ6,000 6,000ก็ไม่ต้องไปไหนอยู่แม่งมอกมอกแม่แม่อย่างนั้นอ่ะ
แล้วอย่าไปหาเลาะซื้อนั่นซื้อนี่
อืม
เอาไว้ ให้พ่อให้แม่เด้เผื่อไปกลับมาก็ใส่เงินแก
โอนไปให้เขาดูให้เขาเห็นเขาก็ไม่ขอแล้วแม่
อยู่ต่อหน้าบางทีอยากซื้อโน่นซื้อนี่ให้มันก็รู้สึกอยู่ดีนั่นแหละ
อืม กัดฟันไปเลย
ตกน้ำอีกแล้ว โอ้โดตีโดตี ปาตังเลยสัตว์วิ่งไปต่อยเพื่อนดิวิ่งไปต่อยผีดิ ตดต่อยเลยต่อยผีรู้จักเปล่าควย นี่ก็ตะโกนมาวิ่ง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 ต่อยต่อยต่อย โดดดิ วิ่ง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 ไปจัดการมันวิ่งวิ่ง เขียตกน้ำตกบักเวย วิ่งวิ่งวิ่งซ้ายขวาไม่มี ลงลงลงก่อน โดนโดนโดนกู จุดอะไรมึงจุดอะไรมึงต่อยเลย กุยกุยกุย ไม่โดน ตัวกัน ต่อยเลยมึงเห็นนวม โดนเป็นนวมเว้ย โอเคเลือดละ200โอเคตอนนี้เราพิเศษมีใครได้ยินผมบ้างไหม นักข่าวร้ายแรง นักกลัวร้ายแรง
ก็ต้องมีทีวีให้ดูด้วยเว้ยเฮ้ยเกาหลีมี แล้วเดี๋ยว
My God
ส่วนกลางเกาหลีส่วนกลาง
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรเนี่ยด่าอีกแล้ว
มีคนมาฆ่าให้เปล่า
ด่านี่มีคนกลุ่มนี่เลย
มีคนมาฆ่าให้
มี
มาดิ
เรื่องมาฆ่าอีก เรื่องซักผ้าเตารีด
ไงอ่ะกูสายหานะเว้ยสายเด็กด้วย
โอ้ว้าย
ไม่มีห้อง
เหยียบหูกูนี่เว้ย
อ่ะ
ซักล้าง
ไปเลย
มีอะไรเหรอ กูก็ใส่ตรงนี้ไป
พันนิ้วพันมือพันไม้ไปหมดเลย
อ้าวได้ตังค์ซื้อหวย
วิ่ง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 
ฮะ
ซื้อหวยหวยถูกลอตเตอรี่
ได้แล้วเลย
พันหนึ่งได้ตังค์ ซื้อลอตเตอรี่เด้อ
กินเลย
ไม่ทำงานนะไปทำงาน
กดแดงนี่เลย
มาให้เขาสอบถามพรุ่งนี้ให้เขาสอบถามประหยัดเวลาไปได้10 วัน
ตกลงเลย
แล้ววันนี้จะนอนไหน
ไปหรอก ไปมันไม่สะดวก
โอเคแล้วก็อย่าไปใกล้มันเลยกัน ถ้าเกิดใกล้มันแล้วก็ตายดีสัส
อันนี้ไว้ด้วยนะ
เสือกกล้วยอย่างไว ไปก่อนฮอทดอกด้วย กินแบบรวดเร็ว
ไม่มีสองตัว
มาพี่นะฮะ แต่ปืนกล้วยนะไม่รู้
เอากบออกเลยไปไม่เอา มีเปลี่ยนแล้วพี่โดนอีกไหม
ไม่
ว่าไง
ไม่ควรอยู่ใกล้ๆ
ที่ต้องทำ
เราไม่ควรใกล้มันนะ
อันไหน
เอ้ยมาเลยสัตว์ ยิงเลย โอ้ easy ไม่มีอะไรเลยเว้ยจอนดูจากไหนวะว่าแต่ โอเคเรากำลังไปขึ้นเวที กระโดดตึก ตอนที่ช่องเอะ นี่เกิดเลยกูเนี่ยโบแมน ใช่เราไปฉีกอะ คือเราจะเอามันเดิมไหม ขอเลิกเป็นอันนี้เดิมแหละกล้วยดีสุด อย่างน้อยเราก็จัดการนะมันลื่นได้เนาะ เชี่ย นี่ไม่อะไรโอ้มาเดน่าจริงมาเด มาเด นี่กูเต้นรอเลยเต้นรอฆาตกร killer นี่ เอ้โอ้เจ็บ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  กินเลยต่อทุกคนรู้ กินก็ไปกินก็ไปเยอะๆไม่งั้นท่านจะเป็นจริง เฮ้ยเอ๊ะเตย what the fuck น้ำแม่งนะฮะฮอทดอก โอเคต้อง ตามหา ฆาตกร ปิด เวอร์สุดยอดไปเลยกินไปเลยเสียงเบามากเลย เฉพาะกู ในคลิปอาจจะแบบโคตรแม่โคตรแม่โคตรพ่อโคตรแม่ดัง เดี๋ยวเราจะเล่นแบบนี้ไปก่อนนะโอเคไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวทีแล้วไม่เพี้ยเลยเราจะตัดฉากที่มันไม่สำคัญนะ โอ้โห ไม่เอาปากกินด้วย เอ๊ะมากองเดียวอย่างนี้ เออ กินเลย เอ้ยมันก็มาเดี๋ยวได้จริงอะไอ้สัตว์
ตกทั้งวันทั้งคืนโอ้ย น้ำท่วม
กินเลย
ไปนอนเล่นเปล่าพี่พี
นี่เนี่ย
พี่พี ไปกิ้งผ้าห่มไป ไปกิ้งผ้าห่มไป ไปนอนตุ้มผ้ากันไป
นะ
ไม่อยากตุ้มเหรอ
อุ้ยยิงต่อหน้ายังไม่เห็นนี่ มากินหมดแล้วโอ้โห หดโอ้โหหลุดโคตรไว โอ้กูกินฮอทดอกเยอะแน่เลยอ่ะ เลยหล่นเยอะ ดูมี20นะกิน อ้วนมาก เดินแทบจะไม่ได้ ยิงได้เลย โอ้ย กินเลย